คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป ครับผมกราบสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆนะครับ ช่องแนวทางเลขเด็ดกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจก็ นำแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ มาแบ่งปันอัปเดตให้แฟนๆนะครับ เพื่อนๆได้รับชม ของแม่นรินนะครับผม แม่นริน ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหกนะครับ ปีหกห้านะครับผม ก็ แม่นรินนะครับ ก็ไปแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ วิ่งเก้านะครับ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เก้าห้า ส่วนรูดนะครับ รูดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ เม็ดเดียวนะครับ สี่ สี่ เก้า สี่ เก้า แล้วก็สี่ สี่นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับของแม่นริน ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ของแม่นรินนะครับ ก็ให้แนวทางกันมาที่ เลขวิ่งนะครับผม ให้มาที่วิ่งเก้านะครับ เก้าสาม นะครับผม เก้าเจ็ด เด่น เก้าเจ็ด แล้วก็ เด่น เก้าห้า นะครับผม ส่วนรูดนะครับให้มาที่รูดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหก นะครับ เน้นนะครับ เจ็ดหก แล้วก็กัน เจ็ดแปด นะครับ เม็ดเดียวชุดสามตัว ให้มาที่ สี่ สี่ เก้า นะครับ ก็จะมี สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ กัน สี่ สี่ เน้น สี่ เก้า นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ของแม่นริน ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อัปเดตแนวทางกันมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ก็จะมีวิ่งวิ่งเก้า เด่น เก้าเจ็ด เก้าห้า รูดเจ็ดนะครับ เน้นเจ็ดหกนะครับ เม็ดเดียวชุดสามตัว สี่ สี่ เก้า นะครับผม ก็ เน้น สี่เก้า กัน สี่สี่ กันเบิ้ลนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนอัปเดตแนวทางนะครับ สามรัฐบาลนะครับ หวยลาว หวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็อัปเดตสามรัฐบาลนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ขอให้ แฟนๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีโชครับโชคกันทุกคน สำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวกันลาไปก่อนนะครับขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป